I only call you when it's 5:30. The only time that I'll be by your side. I only love you.
โอเคครับผมสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวอีเวนต์ซึ่งรอบนี้มันได้มีการเอาจี้รีเก่าเข้ามานะผมว่ามันดีมากเลยนะแต่ มันหลายคนนะที่หาผมสังเกตแล้วแบบมันจะอยู่ประมาณที่ 4,000 เพชรนะแต่ถ้าคนมีเพชรไม่ถึงก็ไม่น่าจะควรหาคือพวกคุณก็อาจจะไม่โชคดีเหมือนแบบคนที่ดวงดีก็ได้นะ โอเคจี้ที่มาใหม่มันก็คือคฑาน้ำแข็งนะผมว่าเราไปดูความสามารถของคฑาน้ำแข็งดีกว่าว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ คฑาน้ำแข็งนี่เมื่อก่อสร้างอ่ะเมื่อสร้างขึ้นโดยตรงยกเว้นการท่องเที่ยวโอกาส 23% อัปเกรดพื้นที่ทั้งหมดในแถวเดียวกันเป็นแลนด์มาร์คและทอยเต๋าอีกครั้งไม่มีเอฟเฟกต์ double นะคือผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อสร้างขึ้นโดยตรงอ่ะคืออะไรเหมือนกันก็น่าจะสร้างเมืองธรรมดาโดยต้องไม่มีจี้ยุ่งเกี่ยวอ่ะเหมือนแบบสร้างซ้ำหลังแล้วก็มาสร้างอีกทีให้เป็นแลนด์มาร์คมั้งน่าจะประมาณนั้นนะผมก็ไม่รู้อ่ะ คือเราไม่มีไงเราไม่มีเราก็ได้แค่เนี้ย แต่ไอ้ที่น่าสนใจอ่ะผมคิดว่าแบบคนก็ไม่น่าจะมาแลกไอ้นี่กันหรอกคือคนเขาน่าจะมาหาแบบเครื่องขยายหลุมดำแม่นยำแล้วก็ไอ้นี่นะเครื่องขยายสนามแม่เหล็กไฟฟ้ามากกว่านะ โอเคผมว่าเดี๋ยวเราไปดูที่กล่องจดหมายดีกว่าคือมันมีที่แจกมาก็จะมีการแจกอีเวนต์ login นะเราก็จะได้ A บวกปราสาทน้ำแข็ง A บวกปราสาทน้ำแข็งเนี่ยคือเป็นสิ่งที่หายากมากที่สุดในเกมแล้วเนี่ยโอเคผมกดรับเลยแล้วก็มีรางวัล login อีกอันหนึ่งนะก็คือสุ่ม3จี้3ชิ้นนะสุ่มวัตถุดิบ3ชิ้นที่เราต้องหา เนี่ยเงินน่ะเงินน่าจะได้มากง่ายมากสุดแล้วนะ ผมว่ามันน่าจะได้ง่ายอ่ะโอเคแล้วเมื่อเรากดรับเราก็จะได้แบบ ได้ร้านค้าลึกลับนะลัคกี้ปกติทุกคนนั้นก็น่าจะได้นะใช้89บาทในการซื้อ ไอ้นี่มาเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้กล่องอ่ะ แต่ก็ผมไม่ได้สนใจนะผมว่าเราไปดูประกาศกันก่อนดีกว่าว่ามันมีอะไรแบบให้เราแบบ น่าสนใจหรือเปล่านะโอเคผมมาดูที่อีเวนต์ประจำสัปดาห์เลยนะคืออันนี้ก็เหมือนเดิมนะวันจันทร์กับวันพุธก็จะมีโกยเพชรเหมือนเดิมแต่วันนี้เป็นวันอังคารไงก็คือมันบอกถึงสัปดาห์หน้านั่นเองนะแล้วมันก็อ๋อนี่ไงเมื่อ login วันที่1ก็จะได้รับปราสาทน้ำแข็ง A บวก1ชิ้นแล้วก็ login วันที่2เราก็จะได้ลูกบาศก์ในตำนาน1ชิ้นเหมือนกันนะแล้วก็วันที่11เดือน3ก็จะมีการชนะแบบ Victory แบบ Victory อ่ะในแผนที่หัดเทพซีซั่น2เราก็จะรับ20เพชรสูงสุด5นะก็สามารถเอาไปเล่นแบบเอาไปโกยเพชรในด่านนี้ก็ได้นะสำหรับตัวที่โกยก็จะได้เพชรเพิ่มมาอีก100นึงก็น่าจะคุ้มอยู่แหละโอเคผมว่าเรามาดูอันนี้ดีกว่า อันนี้ก็คือจี้สุดฮิตที่กลับมาอีกครั้งโอเคนะคือเราได้จี้ชิ้นไหนก็ได้นะใน3จี้คือเราก็จะได้แบบรับ100เพชรฟรีมันก็ไม่ฟรีหรอกก็คือเราต้องทำ quest ให้ได้อะคือเราต้องได้จี้ใหม่ก่อนเราถึงจะได้แบบอย่างละ100เพชรนะก็ถือว่าไม่มีอะไรเด่นไปกว่าอะไรนะ ส่วนแลกเปลี่ยนเนาะ แลกเปลี่ยนอันนี้ก็น่าจะเห็นเดี๋ยวผมค่อยเข้าไปดูแล้วกันนะมันมีการฟีกเขาเรียกมีการรวมด้วยนะสำหรับ A เนี่ย A เหรียญน่ะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าหาวัตถุดิบร้านค้าอ๋อโอ้อันนี้เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูโอเคก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอดูร้านค้าก่อนว่ามีอะไรบ้างไอเทมจำกัดเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นแพ็กเกจไอเทมคนอื่นอาจจะมองเห็นว่ามันแบบ900เพชรแล้วมันจะได้ออกจากเกาะคือมันไม่ได้มีความสามารถแค่ออกจากเกาะอย่างเดียวนะคือมันมีความสามารถก็คือ ออกจากเกาะมันจะเปอร์เซ็นต์น้อยมากเลยเว้ยในการที่จะออกจากเกาะแต่มันมีความสามารถอีกความสามารถนึงเข้ามาก็คือเมื่ออีกฝ่ายบินอ่ะผ่านเราอ่ะมันมีโอกาสที่จะดึงอีกฝ่ายอ่ะเข้ามาติดในไอ้นี่ติดในเกาะร้างเดี๋ยวผมให้ดูนะคือเดี๋ยวผมต้องทำการแบบ ต้องดูอ่ะต้องกดให้ก่อน นี่ความสามารถเสริม มันอยู่หลังๆแหละคือผมก็ไปดูไงผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรผมก็งงว่าทำไมมันถึงราคาแพงเพราะเปอร์เซ็นต์มันก็น้อยมาก เดี๋ยวหาก่อน เนี่ยไอ้พวกเลเวล2เนี่ยมันหมายถึงว่าแบบ เหมือนมันจะคล้ายๆจะมี2ความสามารถหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเดี๋ยวอยู่ไหนวะ นี่ไง คือ ความสามารถมันก็คืออันนี้นะแสงแห่งเกียรติยศเกาะร้างก็คือ2นั่นเองมันเป็นเลขโรมันนะคือเมื่อมาถึงเกาะร้างมีโอกาสอันนี้คือสุ่มเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้นะคือเมื่อมาถึงเกาะร้างอ่ะมีโอกาส40 50 60% อันนี้ก็แล้วแต่เราจะได้หลบหนีออกจากเกาะร้างทันทีและ skill ที่2ของมันก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามผ่านฉันด้วยการเดินทางรอบโลกจะถูกบังคับย้ายไปยังพื้นที่เกาะร้าง 60% นะก็คือ feel ก็เหมือนถ้าเราได้60 60ก็เป็นค่อนข้างดีก็กึ่งดีแหละเพราะถ้าอีกฝ่ายบินน่ะมันก็สามารถที่จะขังอีกฝ่ายแบบไปไอ้นั่นได้อ่ะไปอยู่ในเกาะร้างได้เลยนะแต่คือผมรู้สึกว่าแบบส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ได้เล่นการบินแล้วอ่ะ มันก็อาจจะไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะเพราะผมเป็นผมก็ไม่ค่อยเข้าบินอ่ะผมรำคาญอ่ะผมไม่อยากบินอ่ะเพราะมันจะเสียทอยในการที่เราจะเดินไงผมก็เลยคิดว่ามันอาจจะไม่มีประโยชน์สักเท่าไหร่นะสำหรับออฟนี้แต่ก็มีไว้สะสมก็ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับ ออฟที่ผมบอกไปเมื่อกี้ออฟก็ออกเกาะร้างนั่นเอง โอเค ส่วนราคาลูกอมดาวก็ใช้ 3,000 ในการซื้ออันนี้นะโอเคอันนี้ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงโอเคผมว่าเราไปดูกิจกรรมอย่างชัดเจนดีกว่าในการที่เราจะหาคฑาน้ำแข็งอ่ะคือเราต้องมี เหรียญนะมีเหรียญ A ธรรมดา3ชิ้นแล้วก็มีปราสาทน้ำแข็งอ่ะ A บวก3ชิ้น แล้วก็เราต้องมีปีกธนบัตรอ่ะ3ชิ้นคือถ้าเราได้เซตมาเซตนึงอ่ะเราสามารถแลกจี้อะไรก็ได้นะ1ใน3จี้นี้ก็คือ แต่ผมคิดว่าคนส่วนมากน่าจะเลือกโอ่งกับอันนี้อยู่ดีอ่ะโอ่งกับหลุมดำนะ เพราะคฑาน้ำแข็งเปอร์เซ็นต์มันน้อยไงแต่ไอ้พวกโอ่งกับหลุมดำอ่ะมันสามารถเอาไปเล่นแล้วเอาไปหาเพชรได้ไงหาเพชรต่อยอดได้แต่ถ้าเราได้ A บวกอันนี้เยอะเราสามารถเอาไปแลกแบบ แสงพิเศษของเขาเรียกอะไรนะออฟอะไปแลกออฟได้อะ แล้วก็เอามาสุ่มกันว่ามันมีความสามารถพิเศษอะไรบ้างนะแต่ถ้าเราได้เหรียญเกินเราสามารถเอามาแลก ตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิต10อย่างอะ ดีสุดก็เอ้ย4อันเลยนี่หว่า5อันเลยนะ2 4 5มันก็ไม่แพ้กันหรอกผมว่าไม่น่าจะได้นะอันบนนะถ้าคนได้ก็ถือว่าโชคดีอะก็คือต้องเหลือจริงๆอะแต่ถ้าคุณไม่เอาไอเนี่ยนะไอ เหรียญเนี่ยเหรียญ3เหรียญนะมาแลกกับตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิต10อะคุณสามารถเอาไปรวมได้เว้ย นี่อยู่จี้เครื่องรางนี้ นี่คุณสามารถเอาตังค์อะบวก7กับบวก7มารวมได้เพื่อหาจี้พวกนี้แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะหาอะไรนะถ้าหาได้ดีสุดก็เนี่ยไอต่อยอะหมัดต่อยกับไอ2จี้เนี่ย แต่ผมว่าก็ส่วนมากก็ต้องหาแค่2จี้นี้นะที่ผมวงไว้เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราก็ไปดูต่อดีกว่า แล้วกิจกรรมการเล่นก็คือชนะ tourist เราก็จะได้ลูกบาศก์ในตำนานนะลาย triple ก็จะได้ตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางพรีเมียมเนาะที่เหลือก็ปกตินะไม่น่ามีอะไรแต่รางวัลเล่นครั้งที่3มันแจกจี้เอสแสงสว่างแห่งธรรมชาตินะก็โอเคอ่ะก็ดีอ่ะดีกว่าไม่ได้เลยแล้วครั้งที่2ก็ได้ลูกบาศก์เพชรอ่ะก็ดีนะ เปิดมาก็มีสิทธิ์ที่จะได้เพชรเยอะอยู่เหมือนกันอ่ะแต่ผมไม่รู้ว่าไอเนี่ยมันจะสามารถเอาไปเล่นได้ระดับไหนไงคฑาน้ำแข็งคือมันก็ต้องอยู่ขึ้นกับการแบบพิจารณาในการทำของแต่ละคนด้วย โอ้ได้50ตัวอมดาวอ่ะ นี่50เพชร โอเคเดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน ID ในการสุ่มแล้วจะให้ดูว่ามันยากขนาดไหนนะ โอเค ครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยน ID เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ผมก็จะมาเอา ID นี้สุ่มนะมันก็จะมีอยู่เพชรอยู่ 1,200 แต่ผมก็สุ่มไม่หมดหรอกเพราะผมเผื่อไว้ อันนี้ก็จะให้ดูไงว่าแบบว่าคือแบบ สมมุติว่า ID ผู้เล่นใหม่เหมือนกันอย่างเงี้ยคือผมบอกเลยนะคือผมไม่แนะนำให้หานะผมบอกเลยผมไม่แนะนำให้หานี่ก็คือที่ผมกดสุ่มทั้งหมดคือแบบมันออกยากแบบโคตรยากเลยบอกเลยสำหรับ ID แบบคือเพชรน้อยดีกว่าคือผมว่าแบบเขาก็อย่างที่เขาว่าแบบพอมันมีการโกยเข้ามามันก็เลยแบบเขาก็เลยเพิ่มความยากในการที่จะหาจี้ขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง มันก็ออกส่วนมากก็คือจะออกมีแค่เหรียญนะเอาไว้ที่ว่าเอาไว้หานะแต่ถ้ามีตังก็สามารถเอาไปรวมได้สำหรับคนที่อาจจะต่อยอดเพื่อจะหา A บวกไงแต่ถ้าสำหรับคนที่แบบไม่มีก็แนะนำให้ไปแลกที่กิจกรรมดีกว่านะแต่อันนี้ผมยากแบบ ผมเอา ID อันนี้มารวมดีกว่าไงจี้ที่ผมเอามารวมผมว่าจี้มันก็เขาเรียกอะไรนะจี้มันก็แบบมีน้อยอ่ะก็เลยอยากจะเอามารวมอ่ะคือถ้าได้ไอ้แมวก็คุ้มแล้วนะไอ้แมวกระโดดตอนเริ่มเกมอ่ะที่มี 33% อ่ะ โอเคเดี๋ยวผมขอ ใช้อันนี้อัพก่อน โอเค แล้วก็ให้มันเป็นบวก7ไปนะแล้วก็จะเอามารวมให้ดู เสร็จไหมหนึ่งแล้วก็รวมอีกครั้งหนึ่งนะ โอเคบวก5แล้วก็อีกอันนึงฟึบแต่คือข้อเสียคือถ้าเรารวมอย่างเงี้ยเราจะทำให้เราเสียทรัพย์ต้องบอกว่าเสียตังค์เยอะไง ถ้าไม่มีก็ผมแนะนำว่าไม่ควรอ่ะไม่ควรเสียตังค์ด้วย <laughs> โอเคอันแรกผมได้อะไรเนี่ยอ๋อได้ธงนะได้ธงก็เฉยๆนะคือเป็นสิ่งที่ง่ายอยู่แล้วคือเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยเล่นไอ้นี่กันแล้วไงแบบไปเนี่ยโอ้โหได้โชคดีเหลือเกินคือได้แต่ A นี่มันไม่ถือว่าโชคดีเลยนะเว้ยคือแบบมันควรที่จะได้ A บวกอ่ะเพราะ A แม่งหาโคตรง่ายเลย สำหรับไอ้เหรียญนะ โอเคก็ต้องเปิดคะแนนของขวัญให้หมดก่อนอะ ที่ผมบอกว่าธงก็คือเราไม่ควรที่จะเขาเรียกว่าอะไรวะคือเขาก็ไม่ได้เล่นแบบสายบินกันแล้วอะ มันก็ไม่ควรอะผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะ ผมแนะนำให้ไปที่กิจกรรมแล้วก็กดไอ้นี่ดีกว่าเอาไปแลกดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยแต่อันนี้ก็ผมก็อยากรู้ไงว่าแบบอัตราการ drop อะไรมันเป็นยังไงมันก็แย่เหมือนเดิม <laughs> ไม่มีลูกฟลุกโชคดีเลยนะ โอเคนี่ก็อีกอันนึง ก็น่าจะมีประมาณนี้นะสำหรับ ที่ผมสุ่มให้ก็สุ่มประมาณนี้เนี่ยผมก็คงไม่อยากสุ่มเพิ่มแล้ว <laughs> สุ่มไปมันก็ไม่ได้คืออย่างน้อยก็ต้องมีแบบหลายพันอยู่อะ 5,000 ดีกว่าพออุ่นใจ ที่เหลือก็พออาจจะโกยเพชรหาได้ รอบนี้ได้แมวมานะ ก็ประมาณนี้นะในการที่สุ่มก็ drop ออกค่อนข้างยากนะก็ต้องคิดด้วยนะถ้าจะสุ่ม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็คลิปพวกนี้ผมก็จะเป็นคลิปการสุ่มนี่แหละแต่เป็น ID ผมเองนะครับว่าจะต้องใช้กี่เพชรในการที่จะปิดอีเวนต์นี้นะครับ